บรรยากาศหนาว เดี๋ยวนี้เจ็บคอแล้ว เดี๋ยวนี้เจ็บคอแล้ว อากาศมันหนาวมันเย็นเนาะ อากาศมันหนาวมันเย็น สู้กันเด้อค่ะ สู้กับความหนาวค่ะ สู้กับความหนาว สู้ๆคือเก่า สู้ๆคือเก่าเด้อ สู้ๆค่ะ ขอบคุณสี่ดวงตาจ้า ขอบคุณสี่ดวงตา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจยายแดง ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณหาดวงตาจ้า ยืนล้างถ้วยได้พี่น้อง ล้างแล้วแล้ว แต่ก็อยากทักทายพี่น้องซื่อๆ ทักทายไป ทักทาย ทักทาย เม่นทักทายได้จ้า เม่นทักทายได้ ตีเตือนได้เด้อ ยังบ่ดีก็ตีเตือนได้ เราฟังเบิด ขอบคุณหาดวงตาจ้า ขอบคุณหาดวงตา ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายแดง ขอบคุณหลายๆ กะบ่ได้มีไร้ไร้สาระ ไร้สาระเด้อ บ่มีไร้ไร้ความรู้ดอก ไร้สาระจ้า ไร้สาระ อยากไล่ทักทายพี่น้องก็ว่าได้ อยากเว้า อยากเว้า อยากเล่น อยากม่วน หยอกหยอกพี่น้องไปจั่งซั้นล่ะจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาให้กำลังใจยายแดง ขอบคุณหลายๆ เว้าดูอีหลีจ้า เว้าดูจนเจ็บคอพุ่นล่ะ เว้าคันคันเขาบ่เชิญลงก็บ่ลงดอก คนๆนี่ สู้ๆ สู้ๆค่ะ ขอบคุณหาดวงตาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหาดวงตา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหาดวงตาจ้า ขอบคุณหลายๆ ตื่นตื่นกันไปเนาะ เม่นทักทายได้จ้า เม่นทักทายได้ ขอบคุณเจ็ดดวงตาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเจ็ดดวงตา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ สู้ๆ สู้ๆค่ะ สู้ๆเด้อ สู้ๆค่ะ หกดวงตาเม่นทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อ หกดวงตาลงมาเม่นทักทายกันได้ ทักทายถามยายแดงได้ค่ะ บ่ได้มีหยัง ยายแดงกะยืนไล่ทักทายพี่น้องซื่อๆนี่ล่ะ เพื่อพี่น้องลงมา ลงมาหา หกดวงตาจ้า หกดวงตา สู้ๆเด้อ หกดวงตา เว้าหลายก็แหดคอหลาย นี่ล่ะ เฮามาสายนี้แล้วเนาะ เฮาก็เว้ามันหลายๆจักหน่อย เฮาจั่งสิผ่านไปได้ คันเฮาบ่กล้า เฮาก็บ่ผ่านเด้พี่น้อง เฮามาถึงสายนี้แล้ว อ้าว ก็เอาซะเต็มที่เลย แต่ก็อย่าเพิ่งรำคาญเด้อจ้าเด้อ หาดวงตาอย่าเพิ่งรำคาญยายแดงเด้อ ขอบคุณหลายๆ หาดวงตาพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ สู้ๆ สู้ๆค่ะ ถามได้ค่ะ ถามได้ มีหยังก็ถามได้ <laughs> บ่ได้มีหยังดอกจ้า ยืนไลฟ์ซื่อๆ <laughs> ยืนล้างถ้วยแล้วก็ไลฟ์ทักทายพี่น้อง ลงจากไลฟ์แล้วก็ไปนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปยายแดงน่ะมีแต่ไร่แต่นาล่ะ บ่ได้มีหยังดอก มีแต่ไร่แต่นาเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหกดวงตาด้วยจ้า สู้ๆกันค่ะ สู้ๆกัน สู้ๆเด้อ หกดวงตาสู้ๆเด้อค่ะ <laughs> อาการคนร่าเริงมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่มีพิษมีภัยเนาะค่ะเนาะ สุขทุกข์อยู่นี่เบิด ถ้าก็ร่าเริงคือเก่า เว้าดูอยู่เว้าดูอยู่ ขอบคุณหกดวงตาจ้าเว้าดูอีหลี <laughs> เข้ามาสายนี้แล้วนี่มันสุดยอด สุดยอดเลยเด้อค่ะเราต้องทักทายพี่น้องกันเนาะ ทักทายพี่น้องนั่นล่ะจ้า แต่ก็บ่ได้มีหยัง มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับอั่น แกงบอนบ่ แกงบอนแกงยอดบักพร้าวจ้า แซ่บแซ่บแกงบอนยอดบักพร้าวเด้อแซ่บแซ่บเด้ แซ่บเด้จ้าแซ่บเด้กินนำบ่ กินนำบ่จ้า <laughs> กิน